ไข่อร่อยไข่อร่อย
มีไข่อันนึง
ไข่อร่อยไข่เจียวอร่อยครับ
เร็วถ่ายกันหน่อยเร็ว จับไข่หน่อยจับไข่หน่อย ได้อีกอันหนึ่งเหรอ ไม่มี
เป็นข้าวก็ดีแยกยอดในกรุงเทพด้วยนะครับ ยอด แยกยอดในกรุงเทพแยกยอดนะครับ ยอดจากกรุงเทพแยกเรียบร้อยนะครับ
เอาข้าว เอาพี่ วันนี้
ขอโทษใจเย็นนะครับ
ข้าวอ่ะ ข้าวไข่พี่วันดีไหม
เอาพี่ เอาเร็วไปดิอันสุดท้ายเร็ว มีแฟนมีสามีหล่อมี
พี่วันดีจองอยู่ให้ประธานทอดด้วย
อ๋อต้องให้ประธานทอดด้วยเอาละครับเป็นบุญเป็นวาสนานะครับที่จะใช้ของร่วมกัน
ไม่เป็นไรถ้ารักกันน้ำลายกินได้ เฮ้ยเอ๊ะไม่ทันแล้วเขาเอาไปแล้ว ไอ้เอาวางเอาวางโยนน้ำมันวาง ขอบคุณนะคะที่ห่วงนะ
เรามีข้าวนะครับที่กำลังเริ่มต้น เราก็ส่งนะครับ เราก็ส่งนะครับ ที่ รายการอยู่นะครับ วันนี้เจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมกับข้าวอยู่นะครับที่จะ เดี๋ยวส่ง ให้ที่นะครับที่
มาขึ้นรถกันนู้น ไอ้น้องช้าๆพี่เขาจะถ่ายรูป ไอ้หนูไปต่อแถวกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ท่านที่ยังไม่ได้ทานอะไรนะครับก๋วยเตี๋ยวแต่ก็ยังมีอยู่แต่ข้าวก็ยังมีอยู่ข้างล่างนะครับแต่ที่ข้าวเหนียว ส้มตำเค้กนะครับข้าวหอมนะครับยังมีอยู่ ขอเชิญนะครับเอาอะไรลองท้องไว้ก่อน โรงทานที่มาวันนี้ทั้งหมด51โรงทานด้วยกันนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกๆโรงทานที่มานะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันนะครับ อะไรก็ได้ที่ท่าน มีใจที่จะมาเป็นทานนะครับอะไรก็ได้ ขอเชิญเลยนะครับ ผิดหยุดครับเจ้าหน้าที่มาแจ้ง65อันนี้ในโผมัน50แต่ว่าเพิ่มเติมต่างหากนะครับเพิ่มเติมหมายถึงมาตั้งแต่เช้าเลย มาเลยนะครับโดยไม่บอกกล่าว อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ65โรงทานนะครับในบัญชีนี้นะครับมีอยู่50โรงทาน เพราะฉะนั้นก็แสดงว่ามาเพิ่มมาเช้านี้โดยที่มาโดยไม่ได้นัดหมาย ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่มาโดยไม่นัดหมายก็ช่วยๆกันนะครับ อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้อง ท่านที่ยังไม่ได้เป็น เจ้าภาพร่วมนะครับก็ขอเชิญนะครับยังมีผ้าไตรเหลืออยู่ ก็ขอเชิญนะครับ999นะครับ สำหรับโรงทานนะครับที่มาใหม่ ของที่ระลึกอาจจะไม่เหมือนที่จองไว้ล่วงหน้านะครับ ก็คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับได้ทุกร้าน เจ้าหน้าที่ไปนำไปให้ทุกร้านแล้วครับเป็นของที่ระลึกจากทางวัดเรานะครับเพราะว่า ท่านจองมาล่วงหน้าแล้วนะครับเราสามารถจัดของให้จำนวนเท่าที่ท่านจอง ส่วนท่านที่มาแบบเร่งด่วนเราก็มีของอย่างอื่นให้นะครับเรามีให้ทุกเจ้า ขณะนี้ก็ใกล้เวลานะครับเชิญขอเรียนเชิญทุกท่านแล้วครับ ขึ้นบนศาลาเลยนะครับ วันนี้การแห่รอบโบสถ์คงไม่มีกลองยาวคงไม่มีการ รื่นเริงบันเทิงนะครับเพราะอยู่ในระหว่าง ที่